ลอง
สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้วันที่ 7 เมษายน 2568 นะครับ ที่นี่บ้านแม่สะงะ
ไม่ต้องมา
บ้านแม่สะงะอำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลังจากไปที่อำเภอแม่แจ่มมาแล้วครับ ก็แวะมาเก็บ strawberry นะครับ
จริงปะมาเก็บ
ดูนะครับ โอ้โห strawberry นะครับ
แม่ ยิ้มสวยๆจ้า ป้าเอ๋
ดูนะครับ ที่นี่บ้านแม่สะงะอำเภอ ตำบล บ่อแก้วนะครับ อำเภอสะเมิงนะครับ นี่นะครับ โอ้โห strawberry สวยๆเลยนะครับ อือหือ หวานมาก หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ดูนะครับ strawberry ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ แต่เขาไม่เอาแล้วนะครับ โอ้โห ไอ้ลูกที่เขียวๆก็มีนะครับ ไปดูกันนะครับ โอ้โห หวานมากเลยนะครับ ดูนะครับ อยากเอาไปขายช่วงเมษาจังเลย เงินทั้งนั้นนะครับ แต่เขา พ่อเลี้ยงเขาไม่ซื้อแล้วนะครับ พ่อเลี้ยงเขาไม่รับซื้อแล้วก็คือเอาทิ้ง แต่ถ้าเอาไปขายนะครับ ตามตลาดเนี่ย อย่างได้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ดูนะครับ โอ้โห strawberry ได้หรือยัง ได้แล้ว โอเค ได้แล้วค่ะ คอปเตอร์ใช่ไหมคอปเตอร์ไหนกินโชว์สิ หวานมากเลยใช่ไหมครับ โอเค
จริง จริงพี่จะอย่าไปจริงสิ
บ้านแม่สะงะอำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โอ้โห strawberry สวยๆเลยนะครับ ไหนคิตตี้มองกล้องสิ ไหนดู strawberry เธอสิ ไหนลองกินโชว์สักลูกสิ หวานไหมหวานเจี๊ยบเลย โอเค
จริง
สวยๆเลยนะครับ โอ้โห ไอ้ที่ออกดอกกำลังออกดอกใหม่มันก็เยอะมากเลย ดูนะครับ โอ้โห แดง สุดยอด อือหือ อร่อยมากเลย นี่คือเขาไม่เอาแล้วนะ ทิ้งอย่างเดียว ดูนะครับ สองข้างเนี่ย โอ้โห เก็บขาเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ดูสิ โอ้โห สุดยอดเลย อือหือ